สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ มาพบกับครูอ้นเช่นเคยในวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 คลิปนี้ครูจะมาสอนเรื่อง การงอกและการเจริญเติบโตของเมล็ดพืชครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเรียนกันเลยครับ เรามาทบทวนการงอกของเมล็ดถั่วเขียวกันครับ ลักษณะของเมล็ดถั่วเขียวที่พรมน้ำนะครับ จากการทดลองที่ผ่านมานะครับ เราจะเห็นได้ว่าเมล็ดถั่วเขียวที่พรมน้ำมีความแตกต่างจากเมล็ดถั่วเขียวที่ไม่ได้พรมน้ำโดยใช้ระยะเวลา 3 วันครับ วันที่1นะครับก็จะมีรากงอกออกมานะครับ วันที่2นะครับก็จะมีต้นอ่อนงอกออกมานะครับ และในวันที่3นะครับก็จะมีทั้งรากมีทั้งต้น แล้วก็จะมีทั้งใบอ่อนด้วยครับ ส่วนลักษณะของเมล็ดถั่วเขียวที่ไม่ได้พรมน้ำทั้ง 3 วัน ก็จะมีลักษณะเหมือนกันทั้ง 3 วันนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่มีการเจริญเติบโตนั่นเองครับการงอกและการเจริญเติบโตของเมล็ดพืชนะครับ เมื่อเมล็ดพืชได้รับน้ำหรือความชื้น รากแรกเกิดจะงอกออกมาก่อนเป็นอันดับแรกครับ เมื่อระยะเวลาผ่านไปนะครับ รากแรกเกิดจะมีขนาดยาวขึ้นและเจริญลงสู่พื้นดินนั่นเองครับต่อมาต้นอ่อนจะเจริญเป็นต้นค่อยๆโผล่ใบแท้ออกมาครับ เห็นไหมครับที่ลูกศรแล้วก็มีวงกลมวงไว้ครับรากเจริญลงไปเรื่อยๆในขณะที่ใบแท้ก็เจริญขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันครับลำต้นเจริญขึ้นสู่พื้นดินและยืดตรง ใบแท้จะคลี่ออก อาหารที่สะสมสำหรับต้นอ่อนในการเจริญเติบโตจะมีขนาดเล็กลงนั่นเองครับ นักเรียนดูตามภาพเลยนะครับ สรุปการงอกและการเจริญเติบโตของเมล็ดพืชกันครับ 1. ส่วนของพืชที่งอกออกมาจากเมล็ดเป็นส่วนแรก คือรากนั่นเองครับ 2. เมล็ดพืชที่ได้รับน้ำหรือความชื้น จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือการเจริญเติบโต 3. เมล็ดพืชที่ไม่ได้รับน้ำหรือความชื้น จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง และไม่มีการเจริญเติบโตครับ และ 4. ปัจจัยที่มีผลต่อการงอก และการเจริญเติบโตของเมล็ดพืช คือ เมล็ดพืช กับน้ำครับ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับ ครูจะมอบหมายงานนะครับ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือหน้า 35 ครับ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้นักเรียนสแกน QR Code นี้เพื่อส่งงานนะครับ อย่าลืมทำงานที่ได้รับมอบหมายนะครับเด็กๆ ครูอ้นรอตรวจอยู่นะครับ คลิปนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ